เจ้าหญิงศรีรัตน์ทรงประสูติในตระกูลธรรมดา แต่ทรงมีพระสิริโฉมงดงามทุกประการ ทักษะการเล่นเปียโนที่มีทักษะนั้นน่าดึงดูดยิ่งขึ้น เธอได้รับรางวัลสำหรับความสามารถที่โดดเด่นของเธอมาตั้งแต่เด็ก และทั้งหมดนี้มุ่งเน้นที่ สิ่งนี้ทำให้ความสัมพันธ์ที่แยกกันไม่ออกของเธอกับราชวงศ์ไทย ในงานแสดงดนตรีซึ่งจัดโดยพระราชวงศ์ศรีรัตน์และมกุฎราชกุมารมหาวชิราลงกรณ์ครั้งนั้นพบกันและทั้งสองตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็น หลังจากแต่งงานศรีรัศมิ์ได้รับการยกย่องเป็นเจ้าหญิงและเริ่มชีวิตอันทรงเกียรติในราชสำนัก เธอรักความหวานไม่เพียงแต่สามารถดึงดูดผู้คนด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ของเธอเท่านั้น แต่ยังมีลูกชายกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารมหาวชิราลงกรณ์สร้างมิติใหม่ให้กับราชวงศ์ สนุกนิดหน่อย อย่างไรก็ตามความอิจฉาริษยา และอำนาจในราชสำนักมักเป็นอุปสรรคในชีวิตราชวงศ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความงามของศรีรัศมิ์กระตุ้นความอิจฉาของนางสนมคนอื่นๆ ซึ่งรู้สึกว่าถูกคุกคามจากการดำรงอยู่ของเธอ ความคิดของเธอค่อยๆ เปลี่ยนไปโดยนางสนมคนอื่นๆ ซึ่งเริ่มกีดกันและละเลยศรีรัศมิ์ คนเคยบอกว่า พระราชวังแห่งนี้เป็นเรือนจำที่เข้มงวด และศรีรัศมิ์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยได้รับความกรุณาอย่างล้นหลาม รู้สึกถึงความเฉยเมยและความเหงาไม่รู้จบ อย่างไรก็ตาม ศรีรัศมิ์ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เธอเลือกที่จะอยู่ห่างจากศาล ห่างไกลจากความน่าซื่อใจคนและความอิจฉา สายตาของคนอิจฉา ห่างจากชีวิตราชวงศ์ที่วุ่นวาย เธอพบความสงบและเงียบสงบที่แท้จริงภายใน ความอดทน เธอก่อตั้งองค์กรการกุศลในสถานที่ห่างไกลเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารองค์ใหม่รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งหลังจากทราบประสบการณ์ของศรีรัศมิ์จึงตัดสินใจเสด็จมาแสดงความเสียใจและแสดงความเสียใจเป็นการส่วนตัว การประชุมครั้งนี้ทำให้ศรีรัศมิ์รู้สึกประหลาดใจ เธอมองเห็นความจริงใจและความเคารพในสายพระเนตรของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร คำขอโทษของเธอ อย่างไรก็ตาม แม้ว่ามกุฎราชกุมารองค์ใหม่จะหวังว่าพระองค์จะเสด็จกลับเข้าสู่วังได้ แต่ศรีรัศมิ์ก็ทรงปฏิเสธคำขอนี้อย่างแข็งขัน เธอบอกกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารว่าเธอได้พบความสงบและความสุขจากภายในแล้ว สิ่งเหล่านี้สามารถถูกครอบครองได้อย่างแท้จริงจากวังเท่านั้น เธอหวังที่จะช่วยเหลือผู้อื่นผ่านการทำบุญขณะเดียวกันก็ค้นพบอีกครั้ง กลับไปสู่ความจริงและพลังของคุณเอง การล้างบาปแห่งกาลเวลาทำให้ผู้คนเรียนรู้ที่จะชื่นชม ศรีรัศมิ์ค่อยๆ เติบโตจากเด็กสาวโรแมนติกที่ไร้เดียงสา มาเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและใจดี เธอได้รับความชื่นชมและความเคารพจากทุกคนผ่านการทำงานหนักและความมีน้ำใจของเธอ และไม่ได้เป็นเพียงความงามในสายตาของผู้อื่นอีกต่อไป เรื่องราว ของเธอเตือนเราว่าอย่าปรารถนารูปลักษณ์ภายนอกและศักดิ์ศรีมากเกินไป เพราะทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเผชิญกับความท้าทายอย่างกล้าหาญและค้นหาความสุขและความหมายที่แท้จริง เช่นเดียวกับสิมมี เธอละทิ้งชีวิตราชวงศ์ที่วุ่นวายและพบความสงบและความสุขที่แท้จริงภายใน เธอช่วยเหลือผู้อื่นด้วยการใจบุญสุนทานและกลายเป็นผู้หญิงที่น่าชื่นชม แม้ว่าเรื่องราวของศรีรัศมิ์จะผ่านขึ้น ลงขึ้น ลงหลายครั้ง แต่เธอก็เผชิญกับความท้าทายในชีวิตอย่างกล้าหาญ และในที่สุดก็พบความสุขในตัวเอง ความอุตสาหะและความมีน้ำใจของเธอเป็นคุณสมบัติที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และติดตามได้ และฉันเชื่อว่าเรื่องราวของเธอจะยังคงสร้างแรงบันดาลใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราต่อไป แม้ว่าศรีรัศมิ์จะละทิ้งราชวงศ์ไปแล้ว แต่เขายังคงเป็นตำนานและได้รับการสนับสนุนจากคนไทยอย่างสูง แม้ว่าสุธิดาจะเป็นราชินีที่แท้จริง แต่ศรีรัศมิ์ก็มีผู้สนับสนุนมากมาย แต่ลมตะวันตกน่าจะพัดเอาชนะลมตะวันออกได้